ผมชอบความรู้สึกที่นี่ มันคือความรู้สึกของคนที่ไม่ต้องเร่งรีบใช้เวลาให้มีความสุขมากที่สุด ผมบอกเลยว่ามันคือความสุขของการเดินทางมาพักผ่อนอย่างแท้จริง มาแล้วอยากมาอยู่นานๆ สมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรพาทุกๆคนล่องใต้ ทริปนี้ครับผมชวนทุกๆคนท่องเที่ยวใต้ให้นานขึ้นกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในคอนเซปต์การเดินทาง More Time More Experience เที่ยวใต้ให้นานขึ้น การท่องเที่ยวแบบนี้มันจะทำให้เราเปิดมุมมองเปิดประสบการณ์และที่สำคัญเราจะอินกับแหล่งท่องเที่ยวเหล่านั้นกับการเดินทางมาที่นครศรีธรรมราช พัทลุง ตรังและสตูลเอาละถ้าพร้อมแล้วตามผมไปเที่ยวกันนะครับ
ค่ะวันมอไทยคราฟต์ช็อกโกแลตจังหวัดนครศรีธรรมราชยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่นี่จะเป็นบ้านวันมอ แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้การแปรรูปโกโก้นครศรีธรรมราช แล้วก็เป็นโรงเรือนผลิตช็อกโกแลตที่เรียกว่า bean to bar หรือคราฟต์ช็อกโกแลตไทยค่ะ ถ้าเป็นนครศรีธรรมราชเนี่ยที่นี่จะเป็นที่แรกที่เปิดให้ผู้คนเนี่ยเข้ามา แล้วก็
อืม
มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็มีการให้ข้อมูล
อืม
educate ผู้คนเกี่ยวกับ
อืมอืม
ความเป็นช็อกโกแลตไทย
อืม
ค่ะ ที่แปรรูปจากโกโก้ในพื้นที่ ที่นี่ถ้าปกติเวลามาเนี่ย walk in มา
อืม
ซื้อ ช็อกโกแลตเป็นของฝาก
อืม
จากเมืองนครได้
ครับ
มาทำเวิร์กช็อปได้หรือเป็นคลาสการชิมได้ ก็จะทำให้คนเนี่ยอยู่นครได้มากขึ้นนานขึ้น
อืม
บางคนเขาก็มานอนที่นี่เพื่อที่จะเพิ่มวัน แล้วก็ท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้ แล้วก็เป็นเชิงสุขภาพด้วย ตัว dark milk เลยค่ะ
อะไรขาย ดี อะไรฮะ
dark milk เลย ค่ะ
Dark Milk มาเปิดเลยขออนุญาตเปิดเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่นะฮะ นี่ ชิมกันก่อนเลย อบอวนยวนใจ วันนี้ มาถึงทีเดี๋ยวผมขออนุญาตสัมผัสให้ลึกมากยิ่งขึ้นเรียนรู้มันให้ลึกมากยิ่งขึ้นอย่างที่เห็นคือเนี่ยครับนี่คือ ผลโกโก้
เวลาเราแปรรูปเนี่ยค่ะเราก็ต้องมีกระบวนการก่อนนะคะนำเมล็ดสดที่ผ่านกระบวนการหมักก่อน เราก็จะให้ชิมที่เรียกว่าโกโก้ nibs หรือมาจากเมล็ดที่ผ่านการเก็บบ่ม แล้วก็เอามาคั่ว ตัวนี้จะเอาไปบดนวด พอบดจนเนียนละมุนแล้วเราจะเทเขาเก็บเอาไว้ค่ะ ก็จะได้เป็นตัววัตถุดิบช็อกโกแลตเขาจะออกรสชาติที่ เพียวแล้วก็ต่างจากที่กินขั้นตอนแรก เราต้องการให้สัมผัสถึงกลิ่นรสที่มันซับซ้อน
อันนี้พูดจริง ๆ เลย มันได้ความรู้สึกของความหอม แล้วก็มันเป็น creamy
ค่ะ
อยู่ในตัวเอง ถ้าเกิดเราอยากจะแบบลึกซึ้งเรียนรู้ให้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ
เราทำอะไรได้บ้างครับกิจกรรมที่นี่
ถ้าอยู่กับเรานานขึ้นใช้เวลากับนครศรีธรรมราชในเรื่องของโกโก้มากขึ้นเนี่ยค่ะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีจองเข้ามาเป็นทำเวิร์กช็อป
มาถึงตรงนี้นั่นก็คือการทำ DIY
ค่ะตัวนี้จะเป็นตัว 83% ช็อกโกแลตนะคะมันเป็นวัตถุดิบหรือบางคนจะเรียกว่าโกโก้ mass
ว่าง่ายๆก็คือนี่คือช็อกโกแลตแบบต้นแบบหลังจากนั้น
หั่นเหมือนกับซอยหอมอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
มาถึงตรงนี้
บีบเข้าไปค่ะ
บีลงไป
ขาวๆนี่คือไขมันโกโก้ที่เราเตรียมไว้แล้วก็เราจะเพิ่มเข้าไปเพื่อให้เขามีความเงางามเพิ่มมากขึ้น หรือการทำอุณหภูมิหลอมเนี่ยอยู่ที่ 45 องศา คุณจ๊อบต้องคนอย่างมีน้ำหนักค่ะ ให้เขามีความร้อนกระจายทั่วๆในชิ้นที่เราหั่นเนี่ยค่ะ
อยากให้ทุกคนเห็นนะ มันเริ่มละลายแล้วมันเป็นมันวาวสวยมากเลยนะ
เริ่มหลอมค่ะ
กระบวนการจะไปผ่านการแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 45 นาทีถึง
ค่ะ
1 ชั่วโมงนะดูเสร็จปุ๊บพลิก
ค่ะ
1 2 3 วึบ
ปุ๊บ
หนึ่งติดหนึ่ง
โอเค
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอเค ค่ะวันมอไทยคราฟต์ช็อกโกแลตจังหวัดนครศรีธรรมราชยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สามารถมาแบบ Walk in ก็ได้นะคะ เราเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 6 โมงครึ่งตอนเย็นค่ะ แล้วมากันนะคะทุกคนเที่ยวใต้ให้นานขึ้น
นี่คือร้านครัวเชอซึ่งเป็นร้านอาหารเก๋ๆแต่ในขณะเดียวกันเขาก็บอกว่าที่เนี่ยเขาก็เป็นคาเฟ่ให้เราสามารถมาสัมผัสได้
จริงๆแล้วเนี่ยครัวเชอเนี่ยเราตั้งใจจะเป็นร้านอาหาร แต่ว่าพอลูกค้ามองดีไซน์ของร้านปุ๊บเขาอยากให้มีความรู้สึกว่ามีกาแฟเข้ามาร่วมด้วย มีน้ำดื่มบางคนอยากมานั่งในร้านของเรา แต่ว่าไม่อยากจะทานมื้อหนัก เราก็เลยจะมีพวกกาแฟเครื่องดื่มด้วย แต่ว่าเน้นหนักมาทางด้านครัวมากกว่าค่ะ
วันนี้จัดเตรียมเป็นอาหารแนวๆไหนมาให้ครับพี่
วันนี้ของเราจะแนะนำเป็นอาหารค่อนข้างจะเป็นพื้นบ้านนะคะ เพราะว่าแต่ว่าผสมผสานทางด้านของทะเลไปด้วยนะคะคือนครศรีธรรมราชเนี่ยมันจะมีทั้งภูเขาและมีทั้งทะเล เราจะมีทั้งกุ้งปลา หรือว่าจะเป็นพวกหมึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มีของที่เป็นของเราที่เป็นพื้นบ้านเนี่ยก็จะมีอันนี้เนี่ยเป็นแกงเห็ดแครงกุ้งสด
เลย ครับ
เห็ดแครงนี่เป็นเห็ดพื้นบ้าน ซึ่งมันจะขึ้นตามขอนไม้ในช่วง
ครับ
หน้าฝน
ต่อไปอันนี้ครับพี่
อันนี้จะเป็นแกงส้มไข่ปลาริวกิวกับเนื้อปลากระพง แต่ว่า
โอ้โห
จะมีบอนขมิ้นนะคะ จะมีเฉพาะในส่วนของแถบภูเขาอำเภอลานสกา ต่อไปจะเป็นอันนี้
นี้
signature เลยจะเป็นเนื้อกวางผัดเผ็ดลักษณะผัดเผ็ดคั่วกลิ้ง
มันคือ
อันนี้คือ ยำผักกูดนะคะแต่ถ้าเกิดต้องการผัดแบบกรึบๆก็จะเป็นลักษณะแบบผักกูดผัดน้ำมันหอย
ครับ ตามมาด้วย
ใบเหลียงผัดไข่ใบเหลียงผัดไข่ของเราจะมีกุ้งแก้วด้วยอันนี้ต้มกะทิระกำกบค่ะ
แล้วเรียก ต้มกะทิละกำกบ
ระกำกบอันนี้คือปลาทรายทอดขมิ้นค่ะคุณจ๊อบอันนี้จะเป็นปลากระพงยำสมุนไพรอันนี้จะเป็นปลาหมึกไข่
หมึกไข่
ต้มหวาน
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
ร้านเปิดทุกวันนะคะเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มของทุกวันค่ะค่ะ
10 โมงถึง 2 ทุ่มนะใครสนใจลองแวะเข้ามาได้
ค่ะ
มาพี่ติ๊ดบอกว่าที่นี่ ธรรมชาติต้องกินผักกูด กรอบสดๆเลย อร่อยด้วย นี้ ยำผักกูด นี่ มีความเปรี้ยวมีความเผ็ดมีความกรอบของผักกูดต่อมาแกงเห็ดแครงกุ้งสดนี่เห็ดแครงลองชิมเห็ดแครงดูก่อน คำเดียวไม่พอบอกเลยเห็ดแครงอร่อยมากแล้วก็รสชาติเครื่องแกงโดนมากเลยอ่ะ นี่คือบอนขมิ้น อยากลองชิมบอนขมิ้นดูรสชาติจะเป็นยังไงไม่เคยกินด้วยมั้งชีวิตผมเนี่ย รสชาติแกงส้ม ก็อร่อยอร่อยบอนขมิ้น มันก็มีความฉ่ำในตัวกัดไปมันไม่ถึงกับกรุบนะ แต่มันจะมีแบบอารมณ์ประมาณเคี้ยวเส้นใหญ่อะแล้วก็มีไข่ปลา นี่ คุณดู มาเป็นพวงแบบนี้เอามา อารมณ์คล้ายๆคั่วกลิ้ง นี่ แต่เป็นเนื้อกวาง สมแล้วที่เขาบอกว่ามันคือ signature คุณมาแล้วคุณต้องลองรสชาติจัดจ้านสไตล์ใต้ๆ ใครกินเผ็ดไม่ได้ แนะนำเอาข้าวเยอะๆตักกับน้อยๆเพราะอยากให้เขาไปเปลี่ยนรสต้องรสนี้ถึงจะอร่อยอร่อยจริงๆ บอกเลยทุกคนผมว่าเราไม่ต้องรีบใช้เวลาอย่างเต็มที่เที่ยวใต้ให้นานขึ้น More time more experience เราจะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆมุมมองใหม่ๆกับการกินอาหารหลายๆอย่างไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยและรสชาติแบบใต้ถึงๆแบบนี้นะต้องบอกเลยว่าชิลมากๆเอาล่ะคุณผู้ชมค่อยๆละเมียดละไมใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันไปและเสพถึงความเป็นใต้อย่างถ่องแท้ครับ
กลุ่มมัดย้อมสีธรรมชาติบ้านคีวงของเราครับก่อตั้งเมื่อปี 2539 ครับผมเป็นกลุ่มอาชีพของชาวบ้านครับที่รวมตัวกัน
ครับ อืม
อยากทำอาชีพเสริมหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวผลไม้ของชาวบ้านเราก็จะมีทั้งผ้ามัดย้อมแล้วก็ผ้าบาติก
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ที่เอาสีจากในหมู่บ้านครับเป็นสีธรรมชาติในหมู่บ้านทั้งหมด
ครับ
เอกลักษณ์ของเราก็คือการมัดผ้าให้เป็นลวดลายแบบนี้ครับผม
อ่า
ภาษานักดีไซเนอร์เขาจะเรียกว่าลายโมโนแกรมครับ
โมโนแกรม
ลายโมโนแกรมคือลายที่มีความเป็นเหลี่ยมเป็นโค้งเป็นมุมที่ชัดเจนนะครับแล้วเราอยากนำเสนอผลงานที่มันแปลกใหม่
อืม อืม ครับ
ให้กับคนที่สนใจอีกนะครับเราก็เลยเลือกที่จะทำผ้าบาติก
ครับ
เอกลักษณ์ของเราคือผ้าบาติกเขียนมือสีธรรมชาติครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานทุกชิ้นเนี่ยจะมีแค่ชิ้นเดียวในโลก
อืม อืม อืม
ตรงนี้เราจะเรียกว่าโรงย้อมครับ
โรงย้อมนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบให้สีครับบางส่วนถ้าลูกค้ามาหรือว่านักท่องเที่ยวมาเนี่ยครับผม
ครับ
ก็จะได้ทำผ้าเช็ดหน้าโดยที่เราจะพับผ้าตามความต้องการของเราเลย เมื่อเราได้เป็นรูปทรงตามที่เราต้องการแล้วเราก็จะใช้ไม้ไผ่2อันประกบกันมัด5ครั้งตรงที่เรามัดเนี่ยครับจะแน่นแล้วสีเนี่ยไม่สามารถที่จะซึมเข้าไปได้
งานศิลปะของผมออกมาฮะ วึบ
ครับผมแล้วเราก็ กดทิ้งเอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับถ้าทำผ้าเช็ดหน้านะครับแต่ถ้าเป็นเสื้อหรือว่าเป็นผ้าผืนใหญ่เนี่ยเราจะย้อมประมาณ1ชั่วโมงถึง3ชั่วโมง
อืม อืม โอ้มันจะนานขึ้น มาแล้วครับคุณผู้ชมครับผลงานศิลปะของผมนี่คืองานมัดย้อมที่ทำด้วยใจ งานนี้ มีชื่อว่าลมหายใจ ที่ลอยละล่องของคีรีวงศ์ กระจายโอโซนออกสู่สังคมที่เดินทางอย่างพลิ้วไหวเข้ามาในใจของคนชื่องานขนาดนี้ ดูผลงานครับ ทาดาม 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 แต่ต้องบอกเลยนะว่าการที่เราได้มาทำแบบนี้มันคือการที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจริงๆเลย ผมมาที่นี่กี่ครั้งก็มีความสุขผมชอบความรู้สึกที่นี่มันคือความรู้สึกของคนที่ไม่ต้องเร่งรีบค่อยๆใช้เวลาแล้วคือการเรียนรู้ประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา สำหรับเส้นทางแนะนำอีกหนึ่งรูทนั่นก็คือจังหวัดพัทลุงเมืองสามมรดกโลก มรดกทางการเกษตรโลกการเลี้ยงควายปลัก และพื้นที่ชุ่มน้ำที่สำคัญระดับโลกแลมซาไซ มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมโนรา
มโนราเป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านของชาวปากใต้ มีต้นกำเนิดจากตำบลท่าแกอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
คุณผู้ชมครับ นอกจากบ้านโนราแห่งนี้จะมีการแสดงมโนราให้เราได้ชื่นชมกันแล้ว ที่นี่ยังมีการสืบสานการรำมโนราที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น รวมไปถึงเรื่องราวของการร้อยลูกปัดเครื่องมโนรา ที่คุณผู้ชมสามารถเข้ามาเรียนรู้ณสถานที่แห่งนี้ได้อีกด้วยล่ะครับ พัทลุงยังมีแหล่งท่องเที่ยว วิถีชุมชน รวมทั้งอาหารพื้นถิ่นที่ไม่แพ้ใคร พัทลุงเมืองที่ต้องมาสัมผัสและอยู่ให้นานขึ้น ได้เรียนรู้ได้ซึมซับความเป็นพัทลุงมากยิ่งขึ้น สร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับชีวิตของเรากันนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับกับโครงการเที่ยวใต้ให้นานขึ้น มีทั้งผู้ประกอบการทัวร์ผู้ประกอบการสายการบิน มีรถเช่า มีที่พัก มีร้านอาหารอื่นๆ อีกมากมาย คุณผู้ชมสามารถติดตามรับโปรโมชั่นกันได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ครับ คุณผู้ชมครับบอกเลยว่าอันนี้คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอน และท้ายสุดนี้ครับขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคใต้ ที่ทำให้เราได้รู้จักภาคใต้ให้นานขึ้น รู้จักประสบการณ์ของการเดินทางท่องเที่ยวภาคใต้อย่างเต็มอิ่ม